การให้การศึกษาสำหรับผู้ที่มีหน้าที่กำกับดูแล Supervisor Safety Training การให้การศึกษาสำหรับผู้ที่มีหน้าที่กำกับดูแล จะทำได้2ประการดังนี้คือครับ การให้การศึกษาโดยนายทหารนิรภัยการบินของกองบิน การให้การศึกษาตามหลักสูตรนิรภัยการบินของกองบินโรงเรียนการบินทหารบก การให้การศึกษาสำหรับผู้ที่มีหน้าที่กำกับดูแล ปกติมุ่งเน้น 4 ประการนะครับ 1. การพัฒนาสภาพความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน การฝึกด้านนิรภัยให้กับผู้ปฏิบัติงาน วิธีการก่อให้เกิดความร่วมมือในการปฏิบัติงานโดยปลอดภัย วิธีการควบคุมให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์มาตรฐานด้านนิรภัย การให้การศึกษาสำหรับผู้ที่มีหน้าที่นายทหารนิรภัยการบินสำหรับผู้ที่มีหน้าที่นายทหารนิรภัยการบินระดับหน่วยบิน จะเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำเสนอแนะความรู้และเทคนิคต่างๆ ในทางป้องกันอุบัติเหตุต่อผู้บังคับบัญชา จึงจะต้องเป็นผู้ที่ผ่านหลักสูตรนายทหารนิรภัยการบินมาแล้ว และมีความรู้ความชำนาญในด้านอากาศยานแบบใดแบบหนึ่งเป็นอย่างดี เพื่อสามารถวิเคราะห์หาองค์ประกอบสาเหตุ ของเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ปรารถนาต่างๆ ตลอดจนเสนอแนะข้อแก้ไขต่อผู้บังคับบัญชาได้นะครับ แนวทางให้การอบรม เป็นแนวทางให้ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ต่อโครงการนิรภัยของหน่วยพิจารณาจัดให้มีการศึกษาขึ้นในหน่วยของตนตามขีดความสามารถ การศึกษาตามหลักสูตรต่างๆทางนิรภัยการบิน ที่มีเปิดการศึกษา ในวงการทหารมีดังนี้นะครับ หลักสูตรนายทหารนิรภัยการบิน Flight Safety Officer Course นะครับ หลักสูตรการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุ Aircraft Accident Investigation Course หลักสูตรระบบนิรภัย System Safety Course หลักสูตรการวิเคราะห์ระบบนิรภัย System Safety Analysis หลักสูตรการบริหารโครงการนิรภัย Advanced Safety Program Management ปัจจุบันทบ.มีหลักสูตรนายทหารนิรภัยการบิน ระยะการศึกษา 11 สัปดาห์ 440 ชั่วโมงครับ